แต่ก็แค่เขาบ่นบ่นว่าแขกของเดียนบางคนไม่เป็นกลาง
ครับ อุ้ยไม่มี
อุ้ย
ไม่มีฮะกลางผมยอมรับผมมีอคติอาจารย์
เหรออ้าชัดไหมคะ
ผมยอมรับผมผมมีอคติอ่ะ
อ้าว ตกใจชัดมาก
เอออะไรที่ทำผิดทำชั่วเราจะมาถือหางเฮ้ยคนเราผิดพลาดกันได้ต้องให้โอกาสบ้านเมืองนะครับมันไม่ใช่สนามโป๊กเกอร์มาเดิมพันอะไรกันได้อาจารย์
อืม
ผิดพลาดคุณก็ต้องลาออกประเทศอื่นทำไมคือเราเนี่ยไม่ใช่เราผมไม่ดัดจริตนะว่ารัฐบาลประชาชนเลือกมาแล้วต้องให้อำนาจเขาบริหารประเทศสี่ปีไม่ใช่ ถ้าคุณบริหารด้วยความนะครับ รอยอตำบอลอ่ะผมพูดไม่พูดเดี๋ยวโดนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เดี๋ยวจะโดนกสทชเรียกไปอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดียนเดียนเตรียมตัวเตรียมใจแล้วหรอค่ะ
นะครับ คือถ้าเราไปบริหารประเทศอย่างเงี้ยผิดพลาดครั้งเดียวมาเป็นรัฐบาลไม่กี่เดือนเนี่ยทำล้มเหลวเราก็ต้องลาออกแสดงสปิริต เราจะเอาบ้านเมืองมาเดิมพันกับอนาคต ของทางการเมืองตัวเองดังนั้นผมว่า
ค่ะ
เราเลือกพรรคอะไรมาเราก็มีสิทธิ์จะด่าเขาไม่ใช่บลีตาเฮ้ยต้องให้โอกาสผมไม่ใช่สาวกอะไรขนาดนั้นอาจารย์
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
อาจารย์วันวิชิตไม่ได้
ยอมรับว่ามีอคติ
ไม่ได้กำลังโมโหใช่ปะ
ฮะไม่ได้โมโหอาจารย์
อ๋อค่ะ
แต่ผมรำคาญไงคือชัดเจนครับ
ไม่อย่ารำคาญเลยเรื่องปกติก็นึกว่าตัวเองบอกไม่สนใจไง
ผม นะ ไม่ คือมนุษย์นะนะ
แต่ขึ้นเลยนะเนี่ย
ใช่ผมก็ปุถุชนธรรมดา
อ๋ออย่าขึ้นเลยนะเดี๋ยวเราได้คุยกันต่อยิ้มหน่อยสิ
มี ยิ้มครับ
อ่า <laughs> อาจารย์วันวิชิตน่ารักค่ะท่านนั้นที่ว่ามีความคิดเห็นเป็นยังไงถ้าเขามองว่าเรากลางเราไม่กลางอะไรอย่างเงี้ย
เออ ผมผมเห็นด้วยกับอาจารย์วันวิชิตนะครับผมผมเองเนี่ยผมบอกผมมีความเชื่อตลอดเวลานะ ความกลางความเป็นกลางไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ ไอ้ที่บอกผมเป็นกลางผมเป็นกลางเนี่ยโกหกตอแหลทั้งนั้น
หรอคะ
ไม่มีหรอกใครใครเป็นกลางไม่มี
เออเดียนก็ว่ารายการของเดียนพยายามจะพูดว่ารายการเดียนเป็นกลางถ้าพูดแบบนี้แสดงว่ารายการเดียนไม่กลางแต่เดียนขอแถลงนะคะเดียนจะไม่ใช่คำว่ารายการของเดียนเป็นกลางค่ะแต่เป็นรายการที่เปิดโอกาสให้ทุกฝั่งทุกฝ่ายมาแสดงความคิดเห็นแต่วิจารณญาณในการเชื่อการตัดสินใจที่จะไปทางไหนแล้วแต่คุณผู้ชมอันนี้เดียนชัดไหมคะ
ครับ
เดียนเชิญทุกฝั่งทุกฝ่ายทุกคนมีสิทธิ์ออกความเห็นค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ